มาแล้วครับ นาดอยครับผมของใหญ่ครับผม ยกคันขึ้นหน่อยดอยครับผม สวยครับ
โอ้หลุด
ยังไม่หลุด ไม่ต้องชากไม่ต้องชาก เดี๋ยวรอดูครับชม เดี๋ยวรอชมครับ น่าจะยังอยู่อีกไกลครับผม ยังอีกไกลครับ นันดอยจัดของใหญ่ให้ครับผม ค่อยๆหมุนเข้ามาครับ ปล่อยไปเรื่อยๆจีนตัวขึ้นขนาดนั้นแล้วเนาะ
ถามขายให้เราแล้ว 500เก๋า
ครับ วิวสวยครับวันนี้ครับผม สำนักดอยปลาจีนครับ กลางบ่อ น่าจะอยู่ไกลครับผม เข้ามาใกล้ครับ
แบงค์ไลฟ์สดเหรอ
ผม บรรยากาศ นันดอยโดนปลาจีนนะครับ ครั้งตัวแรกครับ ครั้งแรก มาแล้วครับผม ปลามันหมดแรงแล้ว หมุนอะไรหมุนได้มันไปทางนู้น